ประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีและประธานกบอ.ลงพื้นที่สำรวจริมน้ำมูลติดกับพิพิธภัณฑ์ ทัณฑสถานพิพันธ์ขออภัยครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายพร้อมรับฟังสรุปผลการดำเนินการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจและโบราณสถานปราสาทหินพิมายด้วยเนื่องจากชลประทานจังหวัดนครราชสีมาคาดว่ามวลน้ำจากพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนครราชสีมาจะมาถึงตัวอำเภอพิมายระหว่างวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้ซึ่งจะส่งผลทำให้มีน้ำท่วมสูงประมาณ 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตร และจะต้องใช้เวลานานกว่า 1 เดือน กว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติรัฐบาลจึงต้องระดมกำลังทหารและหน่วยงานท้องถิ่นวางแนวผนังกั้นน้ำป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในพื้นที่เขตเศรษฐกิจรวมทั้งโบราณสถานปราสาทหินพิมายด้วย ด้านนายกิติกุลเสภาศรีราพรผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมในตัวเมืองนครราชสีมาขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่ชุมชนมิตรภาพซอย 4 ชุมชนท่าตะโกชุมชนสำโรงจันทร์และชุมชนบุมะค่าระดับน้ำลดลงต่อเนื่องแต่ยังมีปัญหาในพื้นที่ต่ำเนื่องจากยังมีน้ำค้างทุ่งคาดว่าไม่เกิน 1 สัปดาห์ระดับน้ำในตัวเมืองนครราชสีมาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมาที่ไหลลงสู่ลำน้ำมูลผ่านอำเภอคูเมืองแคนดงสตึกและพุทธไทยสงฆ์ซึ่งอยู่ติดริมน้ำมูลล่าสุดน้ำได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในอำเภอแคนดงแล้วกว่า 30 หลังคาเรือนนอกจากนี้น้ำไหลเข้าท่วมโรงเรียนบ้านตะแบงสามัคคีสูง 30 เซนติเมตรและยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ต้องใช้กระสอบทรายปิดกั้นรอบอาคารเรียนป้องกันน้ำทะลักเข้าห้องเรียนนอกจากนี้น้ำยังทะลักเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังออกรวงในอำเภอแคนดงอีกกว่า 12,000 ไร่ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับปริมาณน้ำจากจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ไหลเข้าพื้นที่ทำให้ 3 อำเภอที่อยู่ติดกับแม่น้ำมูลเริ่มได้รับผลกระทบทั้งพื้นที่นาข้าวที่กำลังออกรวงบ้านเรือนและสำนักสงฆ์ กุดเกาะงูเหลือมนะครับซึ่งพระสุภิสุต้องใช้เรือเป็นพาหนะเนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร